ที่นี่
อาร์ตเมียแปะหัวนม
อ๋อมีงานต่อ
อาร์ตเมียแปะหัวนม
แล้วซูมหน้า ไปถ่ายรูปก่อนก็ได้
ท่องเที่ยวนิดนึง
อ๋อเลื่อนตั๋ว
เลื่อนตั๋วแล้ว
นิสัยไม่ดี
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เลื่อนเผื่อไหมล่ะพรุ่งนี้ไม่มีงาน
เอาเหรอไม่มีเหรอ
อาจารย์ สวัสดีครับ
นะ จัดมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทูยิ่งรวนๆเรื่องสมุดงานอยู่เดี๋ยวก่อน
อย่านะเธออย่ามาพูดเล่นกับ
ด้านนี้แหละครับ
พี่เป็นคน
ว่าไงคะสวยไหม
จริงนะหนู เรื่อง
สวยไหม
กุหลาบม่วงกุหลาบม่วง
น้องปาว
กุหลาบม่วงค่ะ สีอะไรวะ เจนนี่สีอะไร ปีโป้ปีโป้สีอะไรอ่ะจ๊ะ
อันนั้นปีโป้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
บานชื่นส้มแดง
ไหน บานชื่น
ดอกสีส้มแดง
ไหนวะ
พอเป๊ะเลยมุกหาวพอดี
หมดสภาพ
ไปเธอเมย์แก้ผ้าเลยอ่ะ
เห็นหน้ายัง เห็นหน้าตัวเอง
ได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินแต่สมุด
ปลาทูยังสลบอยู่เลยอ่ะว่าเหนื่อยมากเดินทางหลายรอบ
เดินหลายจังหวัดมากอ่ะไปอุดรมาด้วย
ด้วยความฉลาดตัวเอง ไม่แต่งหน้า
โทรศัพท์ตก
นั่นเห็นไหมว่าแล้วจ้องกันไปจ้องกันมา
แม่ดอกบานชื่นดอกยังไง ดอกบานชื่นมันต้องแบบนี้ไม่ใช่เหรอ แต่มันไม่ใช่ส้มแดง อ่ะถูกปะ
มันชื่นคือ
จ๊ะเอ๋
ไปด้วยแถลงข่าว
ในบานชื่นนะคะ ดูดอกไม้ไม่ออกค่ะว่าอันไหนเป็นบานชื่นอันไหนเป็นส้มแดง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอเค mix กับแดง mix กับ นี่หวานกว่า mix กับ
เมย์วันนี้ไม่ต้องวาดมือนะ ไม่ต้องเล่นมือนะ
รู้แล้ว
ไทยซุปมากเลยอ่ะหัว
ใช่อันนี้น้ององุ่น อันนี้น้องเมย์อันนี้น้องเมย์ อันนี้น้ององุ่น
ยังไงล่ะเก๋ไหม
เดี๋ยวให้ลงตา
สไตล์โมเดิร์น
ทำคนละอย่างกัน
เก๋กู
ยังไม่เข้า
เอาจะเด็ก
อันนี้น้องนกยูง
ง้างยากมาก
อันนี้เบื้องหลังนะครับ
เอาไว้หน่อยไหม
มาแล้วเอามาแล้วเดี๋ยวเราขโมย
อุ้ย
เห็นได้โทรยัง
จากไหนมาแลกกันสิ
ไอ้เนี่ยหมื่นกว่าเนี่ย
เราไม่เอาของถูกมาล่ะ
นะ
ไม่เอาของถูกมาแลก
ก็ไม่รู้ว่าพี่จะมาไงจริง ถ้ารู้พี่จะมารู้ว่าเราก็ก้าวมาแลก
ว้าย
เก๋มาก
มันกล้าโปรดเผยมากเลยเนอะ เราก็กล้ามาแลก
อันนี้น้องมุก
จะเต้นแล้วค่ะเปิดเพลง
เสร็จแล้วเหรอ
มาก
อ๋อหรือเอาหน้าแล้วมาผม
เออไม่ซื้ออ่ะ
หน้าแล้วมาผม
ที่พี่มุกทำ ใช่
เออไม่เอาละ
คล้าย ผัดกันที่ก้าวขึ้นมา
ไม่คุ้มใช่ไหม ก็ได้ว่าตรงนี้ไปกับเราแล้วจะเรา
อลังการงานสร้าง
ใช่ไหม
โอ้เหยียบตีน
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเมย์
ถอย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 
ตายแล้ว finale เดินไม่ได้แล้ว ว่าแล้วว่าใครอยู่ข้างหลัง
ความกลางวันเอาทอง
นี่พี่ทำผมตลก
หืม
เปล่าคุยกับแฟน
อืมนึกว่าคุยด้วยตลอดเลยอยู่ใกล้ๆไม่ได้แล้วเนี่ยเมย์อะ ด้านนี้คือ เพนนิดหน่อยนะครับ
ปลาทู
นี่
อ๋อปลาทูแต่งหน้า
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะฟองเบียร์เดี๋ยวไปต่อคิว
เนี่ยคอสเพย์ปฏิทินศิตพัฒน์อ่ะ
อ๋อนี่ของหนูเหรอ
ใช่หนู
เอานี่หนูเหรอ
ค่ะ
มีภาพใหญ่ไหม
เออ
มีไฟล์ใหญ่
ได้เดี๋ยวหนู
เออ
ส่งให้พี่รัตนะขอนะ
ขอเขา
ปลาทูปลาทูปลาทูก่อนได้ไหมอ่ะเปลี่ยนให้ฟองเบียร์ไปแต่งหน้าก่อน
เพราะว่า ภาพนี้เก๋ เก๋มากเลย นานาตื่นยัง
เอาปลาทูมา paint ก่อนได้ไหม เฮ้ยมันก็มันไม่ใช่อันนี้ paint บ้างเพราะ paint มันยากกว่า ของเมย์ต่อใครวะอ๋อเมย์นู่นเมย์ต่อนานา อ๋อของหนูเหรอ สีตาพัดปีไหนที่ผ่านมา
ทำไมเหมือนนกอ่ะ
เรื่องผิดตลอด คุณตาเหรอ
ใส่สองอันใส่สีดำ ปากต้องแบบแดงแล้ว
กุหลาบแดง
ได้ ส่งเสียงได้ วันนี้
นะพี่รัน
ยังไม่มีใครอันนี้เลยอ่ะยังไม่มีใคร
คือว่า
พูดเท่าไหร่เลย
ออกเนี่ยเจ้าตัวยังไม่รู้เลย เจ้าตัวยังไม่รู้หนังสือตัวเองออก ควรจะอุดหนุนตัวเองด้วยนะ
ตัวจริงหรือเปล่าครับ
ควรจะอุดหนุนตัวจริงตัวเอง
อยู่ในรูปสวย
ทำไมพูดอย่างนี้
ๆแต่คนข้างนอกสวยกว่า จะพูดช้ากว่านี้มึงเอ้ย
อันนี้โดน
อันนี้หน้าผมยังไม่ได้อันนี้อย่างเงี้ยยังไม่ได้ปัด
ไปไหนวะ ไม่เดินใช่ไหม ส่งรูป